หัวเทียนรถยนต์เปลี่ยนตอนไหนไม่เปลี่ยนมีผลเสียอะไรบ้าง ตัวหัวเทียนเนี่ยแนะนำว่าให้เราเปลี่ยนที่ระยะ สี่หมื่น กิโลเมตร หรือไม่เกิน หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ หรือให้อ้างอิงจากคู่มือกำหนด เพราะรถแต่ละค่ายจะกำหนดมาไม่เหมือนกัน แต่ต้องมีการเปลี่ยนด้วยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าหัวเทียนนะครับเป็นตัวช่วยในการจ่ายไฟจุดระเบิดให้กับเครื่องยนต์ ดังนั้นถ้าหากมันเกิดการเสื่อมสภาพนะครับ การจุดระเบิดเผาไหม้ไม่ดี รถก็จะกินน้ำมัน รถก็จะอืดนะครับ ดูตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นหัวเทียนเข็มนะครับ ในรถ Vios นะครับ มันเกิดการสกปรกแล้ว และใช้งานมา หนึ่งแสน กิโลเมตรแล้วนะครับ เจ้าของรถเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเลย ก็วันนี้ทำการเปลี่ยนทั้งสี่หัว นะครับ ถ้าหากไม่เปลี่ยนเลยนะครับ หัวเทียนเนี่ยมันทำงานคู่กับคอยจุดระเบิด นะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ หัวเทียนมีปัญหาจ่ายไฟไม่ออก ไฟนะครับ อาจจะเกิดการรั่วที่คอยจุดระเบิด คราวนี้ปัญหามันลามมาที่คอย คอยของแท้ตัวละ สามพัน กว่าบาทนะครับ ทั้งชุด สี่ ตัวมันอยู่หมื่นกว่าบาท การเปลี่ยนเราก็ต้องถอดนะครับ คอยจุดระเบิดออก มันจะมีน็อตยึดอยู่ นะครับ ถอดออกมาแบบนี้ นะครับ ซึ่งถ้าหากใครที่มีความรู้เรื่องช่างนิดหน่อยนะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนเองได้ นะครับ ถอดคอยจุดระเบิดออก ถอดพวกฝาครอบเครื่องยนต์ต่างๆที่มันบังออกก่อนนะครับ แต่แนะนำก็คือเราต้องมีบล็อก ถอดหัวเทียน นะครับ ถ้าหากเป็นตัว Vios นะครับ มันจะใช้เป็นเบอร์ สิบหก แบบนี้นะครับ บล็อกมันจะเป็นแบบถอดหัวเทียนโดยเฉพาะ หาได้จากร้านอะไหล่นะครับ หรือร้านเครื่องมือช่าง ถ้าหากเป็นไปได้นะครับ ใช้หัวเทียนแท้ของศูนย์บริการก็ได้ หรือถ้าซื้อจากร้านอะไหล่ก็ให้เอาแบบตรงรุ่น เปลี่ยนแล้วเนี่ย เปลี่ยนครั้งละ สี่หัวเลยนะครับ เปลี่ยนทั้งชุดไปเลยนะครับ ราคามันอยู่หลักร้อยไม่แพงมากนะครับ หรือว่าถ้าหากเลือกดีๆหน่อยของแท้ก็จะอยู่ที่ประมาณชุดหนึ่งเนี่ยพันกว่าบาทนะครับ ก็ใช้งานได้อีกนะครับ ยาวๆเลยนะ เราก็ทำการถอดนะครับ หากเปลี่ยนเองไม่ได้นะครับ เราก็ให้ร้านนะครับทำการเปลี่ยนให้ได้เลยนะครับ เข้าไปเปลี่ยนหัวเทียน นะครับ ราคาประมาณชุดหนึ่งเนี่ยหลักร้อยหรือพันกว่าบาท นะครับ หัวนี้ก็สกปรกมากเลยนี่นะครับ อันนี้เป็นหัวเทียนเข็ม ดูดีมันเริ่มสึก นะ ของใหม่มันจะอยู่แบบนี้ เราเซฟโดยการเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ แบบนี้ก่อนดีกว่า ซึ่งจะต้องเปลี่ยนให้ตรงรุ่นนะครับ บอกร้านอะไรหรือว่าเบิกจากศูนย์บริการเป็นของแท้ก็ได้นะครับ แล้วเปลี่ยนหรือให้ช่างเปลี่ยนให้ก็ได้ มันจะช่วยให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนต่างๆของระบบไฟคอยจุดระเบิดต่างๆด้วย ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ